ตอนนี้เหตุการณ์ทุกอย่างก็ดำเนินไปอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรายังขาดอีกหลายเมืองเลยนะ ก็ต้องพยายามยึดเพิ่มมาอีกให้มันครบตามจำนวนที่ต้องการนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นจุดใต้ประตูนี้จะเป็นจุดเอ่อเขาเรียกว่าไงจุดแลกแต้มแต้มลบนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นการลบแบบประปรายนะ ลบกันเรื่อยๆนะครับ ข้างบนก็ยังพอมีเมืองว่างอยู่นะครับ ตอนนี้นะ แล้วก็มีอูเกิดขึ้นแล้วนะครับ อืม ก็ค่อยๆเก็บเมืองไปครับ แต่ว่าเรายังขาดเมืองใหญ่อยู่นะ โอ้นี่ข้างบนนี่ยังยังว่างอีกเยอะเลยเนี่ยดูดิ เมืองหลักตรงนี้ก็ยังไม่โดนตีนะครับ ฝั่งอีจิ๋วนะ เราตอนนี้เราน่าจะดันเข้าอีจิ๋วนะครับ โดยประตูฝั่งนี้เนาะ เดี๋ยวไปส่องกันเลยดีกว่านะครับ ก็เริ่มมีคนย้ายเมืองเข้ามาเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ตัวคุมด่านนะครับนี่ยืนคู่เลยนะเนี่ย โอ้โห ดูดิ <laughs> เป็นตัวคุมด่านอะ เออ นี่ครับ โอ้ด่านนี้ก็ตียากอยู่นะ ทำเป็นเล่นไปนะครับเนี่ยตีเข้ายากอยู่นะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงครับ เพราะว่าไอ้การรบเนี่ยมันเวลาดันเนี่ยมันมันดันจนกว่าเราจะไม่มีทหารเลยนะ ดูทรงแล้วยังไม่ถึงตอนบุกนะครับ น่าจะเป็นการแบบว่าดึงเชิงกันอยู่นะ อืม ส่วนของผมก็ตอนนี้ก็เร่งอันดับอยู่นะครับ อันดับชาร์ตส่วนตัวก็ สิบเก้า แล้วนะครับ ก็ top ยี่สิบ แล้วตอนนี้นะครับ แต่จะได้เพิ่มนะ ก็ตีเพิ่มกันเลยดีกว่านะ เวลสิบนะครับ จัดไปครับ จะไหวไม่ไหวนะ ลองดูก่อนแล้วกันนะครับ เออ จงหยกครับ ตบไปหนึ่งทีครับ สุนซางครับ ตบหน่อย อ่า เรียบร้อยครับ ถอยครับ นี่ อันดับขึ้นไหม เช็คก่อน น่าจะ น่าจะขึ้นอยู่มั้ง ได้มาเท่าไหร่ ได้มาสี่ ได้มาสามนะ พอสิบเก้ามา มาสิบหก ได้ ได้มา น่าจะสามนะครับ ก็ลบไปครับ พื้นที่ต่อทางนะครับ ตรงนี้นะ หน่วงๆอยู่นะครับเนี่ย ซุนซางก็ถอยไปครับ ที่เอามาซ้อนๆกันนี่คือเผื่อพลาดนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราตีเลเวลสิบเนี่ย บางครั้งเจอทีมที่แบบเอ่อเป็นการปรับกันอะบางครั้งตีเจาะไม่เข้าเลยนะครับ เหนื่อยอะจริงๆบางครั้งอะเจาะไม่เข้าเลยต้องซ้อนกันหลายหลายชั้นมากนะครับ อย่างเซตนี้นะครับ ดูดูจากจงหยกก็ได้ครับ จงหยกตีตัวแรกนี่ไม่แตกนะเห็นไหมเป็นการแบบว่าเสมอนะครับ แล้วก็ได้ซุนซางก็มาช่วยนะ ไม่งั้นไม่แตกนะครับ ส่วนกิจกรรมนะครับก็มันมีปิดนะ ตรงนี้ก็น่าเสียดายนะ บางครั้งบางครั้งก็เปิดไปได้นะ เออจริงๆพอเปิดได้ดั้งตัวเดียวเองนะ <laughs> ที่เหลือก็จะเปิดได้เงินนะครับ ขับไล่อสูรก็ปิดไปแล้วนะครับนะได้นิดหน่อยนะครับ ไม่ไม่ทันไม่ทันเพื่อนเลย ก็น่าจะเหลือแค่ตรงนี้ครับ login นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ฮองตงแล้วล่ะนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแบบว่าโดดเด่นมากนะครับ นอกจากเราจะไปบุกด้านบนนะ เอ่อด้านบนเดี๋ยวเดี๋ยวขอจัดทัพก่อนนะครับ ตอนนี้ขอล่าแต้มก่อนนะ ผมต้องการติด top สิบนะ ก็จะเป็นการดีนะ เดี๋ยวมาดูกันว่า top สิบนี้เขาใช้เท่าไหร่ ถ้าได้ประมาณ ห้าหมื่น ก็น่าจะเป็นการดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สิบหก นะ สิบหก สี่เจ็ด เอ่อ ถ้าเราได้ สี่เก้า เนี่ยเราทะลุมา ประมาณสิบเอ็ดได้เลยนะ โอเคครับ จัดไปครับ นะ ไม่น่านานนะครับ ทหารก็เกณฑ์ตรงนี้เลยนะ อืม กลับไปเมืองก็เกณฑ์ไม่ทันอยู่ดีนะครับ อ่า ถือว่าเป็นการพักไปเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ชั่วโมง สองชั่วโมงเลยนะครับเนี่ย <laughs> ขาดอีกสามนาทีเอง แล้วก็ตรงนี้มันไม่ ไม่น่าจะได้นะ เอ่อ ซุนซางนี้น่าจะเต็มนะครับ ระดมย้ายมาฝั่งนี้ได้ไหม อ่า โอเค มันโล่งครับโล่ง เดี๋ยวต้องไล่เก็บเก้าแถวนี้นะ เก้านี้ไม่น่าจะมีปัญหานะครับ เพราะว่าเราตีสิบทิ้งไปแล้วนะครับ ที่เหลือก็เก็บเก้าหมดก็ยกเลิกแคมป์ออกนะครับ ย้าย ย้ายที่ทำการ <laughs> ไปเก็บที่ใหม่นะครับ ห้าหมื่น น่าจะไม่ไกลนะ น่าจะใช้เวลาประมาณวันสองวันน่าจะได้นะครับ ถ้าเกิดไม่อะไรมากมายนะ โอ้โห ชั่วโมงสี่สิบ โอ้โห โหดเกินนะ เกณฑ์ทีนี่สองชั่วโมงพักกันยาวๆนะครับ ตีเวลสิบทีนี่คือเหนื่อยนะ เออ จริงๆ คือทหารหายไปเยอะนะครับ อืม โอเค ได้มาแล้วนะ ทำเลตรงนี้น่าจะสร้าง เวลาเราสร้างเนี่ยเราต้องเล็งดีๆนะครับ ว่ามี อ่า มีสิบหนึ่งนะครับ ผมดูก่อนนะ มีสิบ อ่ะ มีเก้า โอเค มีสิบ มีเก้า เอ่อ ด้านบนไปได้เก้า อ่ะ เก้า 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 เก้าเยอะ โอเค งั้นจัดเป็นกลางๆแล้วกันตรงนี้นะครับ นี่นะ จุลงมาครับ ทหารไม่เต็มนะครับ เพราะว่าโดนเคาะมานะครับ โดนไอ้ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเคาะมานะครับ ก็เอาเรื่องอยู่นะ เติมทหารไม่เต็มนะครับ เป็นอะไรที่หน่วงมากนะ ไอ้ฝั่งนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ดูนะ ตรงนี้นะ ความจริงผมก็มาไถเวิร์กนี้แหละนะครับ กะจะไปเล่นเขานะ เขามากันสี่ห้าตัวครับ เราตัวเดียว <laughs> เติมทหารไม่ทันครับ ต้องยกธงขาวนะ เออ หนึ่ง หนึ่งต่อสามมั้ง สามหรือสี่เนี่ยครับ มากันสลับกัน มัน มันสู้ได้นะ หนึ่งหนึ่งอะสู้ได้ แต่เขามาสอง สองสามเนี่ย สองยังไหวอ่ะ เออ อันนี้ อันนี้ไม่ได้โม้ <laughs> สอง สองยังไหว แต่ว่าเจอสามเข้าไปแบบมัน มัน มันเติมทหารไม่ทันอ่ะ มันต้อง มันต้องยอมทิ้งนะครับ เนี่ย ก็ทิ้งเลเวลสิบไปสอง สองที่ตรงนี้นะครับ สามที่ตรงนี้ด้วยนะ อืม แล้วก็เลเวลเก้า อันนี้เขายึดยึดนี่คือผมยึดมาก่อนแล้วนะ เออ นี่ <laughs> อย่างฮาจริงๆ นี่ครับ เพื่อนเราก็กำลังไต่ทางขึ้นไปนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนจะไปรบนี่ผมไปช่วยเลยนะเนี่ย ตรงนี้จริงๆ ผมเป็นแค้นอยู่นะ เออ ผมไปตัวเดียวไม่มาตบผมสามสี่ตัวเนี่ย เอาซะแบบว่าทหารเติมไม่ทันอะ แล้ว แล้วเราก็เร่งด้วยไงตอนเนี้ย เออ เราต้องเร่ง เอ่อ เพิ่มทรัพยากรแล้วก็เร่งทำสงครามแลก แลกแต้มนะครับ คือเราจะ เราจะ ไอ้ ติดท็อปไม่ได้อะ แล้วก็ไปแย่งที่คนอื่น มันก็จะสบายใจขึ้นนะเนาะ อืม แต่อันดับแรกเราต้องมานี่ก่อน มาสร้างแคมป์ก่อนนะครับ โอเคนี่ครับ สร้างแคมป์ก่อนเลย ลบไป ใช้ชื่ออะไรก็ได้ครับ ตอนนี้ก็ยกเลิกไปครับ เอ่อ น่าจะต้องมีอะไรใกล้ๆไหม ไม่น่าจะมีอะไรใกล้ๆแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ก็ยกทิ้งไปครับนะ เปลืองพื้นที่นะครับ พื้นที่เหลือแค่สามช่องเองอะ ยกนี้ก็ได้ประมาณสี่ช่อง ห้าช่องตรงนี้ โอเคได้อยู่นะครับ ก็ที่เหลือก็รอประมาณสองชั่วโมงนะ ไล่ตีเก้า อืม เขตของแคมป์ตัวนี้น่าจะเหลือเก้าประมาณสองช่องนี่กับตรงนี้นะครับ โอเคก็พอดีกันเลย สองชั่วโมง ตบคนละช่องก็ยกตัวนี้ทิ้ง จบ จบเกมนะครับ <laughs> เท่าไหร่มันได้ประมาณเท่าไหร่นะ เก้ามันได้ประมาณสัก เอ่อ สามร้อยสิบ มันได้สามร้อยห้าสิบ เน้น เน้นเก้ากับสิบนะ เน้นเก้ากับสิบก็น่าจะได้อิทธิพลเยอะอยู่นะครับ อืม แปดก็สองร้อยห้าสิบเองอะ ต้องเน้นเก้ากับสิบครับ โอเคครับ ก็น่าจะไม่นานเกินรอ น่าจะได้ติดท็อปสิบนะครับ ดูจาก เอ่อ สถานการณ์แล้วนะ ส่วนชาร์จลบก็มีปะปายครับ ตอนนี้จาก จาก หกร้อยเจ็ดสิบ ก็ขึ้นมา หกร้อยสิบสี่ แล้วนะ ถือว่าเริ่มดีแล้วครับ ด้านลบนี้ผมต้องการสัก สามแสน ขึ้นนะ เออ จริง สามแสน ขึ้น ทำไมถึง ถึงต้องการ สามแสน ขึ้นครับ เพราะว่ามันมีไอ้พวกแพ็คบุญกุศลอย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะ เนี่ย สามแสน มันจะได้ประมาณ สามร้อย หยกนะ ตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้ได้ สองแสนสาม แล้วนะ แล้วก็ เอ่อ ตอนนี้ก็เห็นสังเกตหลายครั้งนะ วัน วันนี้มันผมได้สอง สองอันแล้วนะ ตรงนี้นะครับ ไอ้คูปองรูปลักษณ์นี่นะครับ ก็ใช้หยกเยอะอยู่นะ แปดร้อย เลยนะ ผมได้มาเมื่อวานนี้ผมก็ได้ สองวันติดแล้วผมได้สองอันแล้วนะครับ ก็ใครมีก็แนะนำให้ซื้อไว้เลยนะครับ เพราะว่า เพราะว่าไอ้สกินเมืองก็ยังมีสวยๆให้เลือกอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ก็หมดไปแล้วนะครับ ส่วนไอ้ตัวนี้มันเป็น สองร้อยเนี่ยมันเป็นไอ้ตัวเพิ่มไอ้นี่ครับ เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี ขุนพลนะ ได้เยอะนะ สามร้อย เค นี่ก็ถ้าตีๆก็จากเวลยี่สิบเอ็ดก็น่าจะได้ถึง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า นะครับ อืม น่าจะโอเคอยู่นะ ใช้ หนึ่งหมื่น เลยนะครับเนี่ย เนี่ยผมมีแค่ เจ็ดหมื่นสามพัน เอง เอ่อ แล้วก็ skin skin ค่อนข้างที่จะไม่สวยนะ ผมมองว่ายัง ยังไม่สวยนะ ซึ่งเป้าหมายที่แบบว่าสวยสุดในนี้นะ เอาที่สวยสุดนะ ก็ ก็มีแค่ เอ่อ มังกรคำรามริมฝั่งนี่นะครับ นี่ อันนี้ อันนี้คือสวยแล้วนะ สิบห้า สิบห้า เอ่อ ใช้ สิบห้า สิบห้า อันในการแลกเนาะ อืม ก็หนักอยู่นะ จริงๆหนักอยู่ ก็ใครมีก็เติมเติมไปครับ แต่ผมก็ขอเก็บไปตามนี่แหละ ตามในเกมนี่แหละ ดีกว่านะ ไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ไม่มีตังค์เติมนะ ไอ้สายฟ้านี่ก็สิบสองนะ แต่สายฟ้ามันยัง มันยังรูปลักษณ์มันยังคล้ายๆเดิมอยู่อ่ะ อืม เห็นไหม รูปลักษณ์สี่เหลี่ยมห้าเหลี่ยมเหมือนเดิมเนี่ย ก็ยังไม่ถือว่าสวยมากนะครับ อืม แล้วก็ไอ้พวกเนี้ย เห็นไหมรูปลักษณ์แทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะ เปลี่ยนแค่สีนะครับ หรือว่าเขาไม่ค่อยลงทุนนะ ดูดิ มันเปลี่ยนแค่สีอ่ะ เออ รูปลักษณ์ก็เดิมๆเลยอ่ะ ดูดิ คล้ายๆกันเดิมๆนะครับ ก็เทพสุดก็เป็นสิบห้านี่นะ แต่ความจริงมันมี แต่เดิมมันมาแรกมันมีเมืองซากุระด้วยนะ ไอ้รูปซากุระมันมันหายไปอ่ะ ถ้ามีซากุระนี่สวยเลยนะครับ อืม โอเคครับ วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้อัปเดตกันสั้นๆเนาะ